แล้วทักทายแสดงตัวกด1รัวๆมากันได้เลยนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ วันนี้แบบว่าไลฟ์สดพร้อมกันหลายช่องทางเลยนะวันนี้ โดยปกตินะคะเราจะไลฟ์สดพร้อมกัน2ช่องทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปดำไลฟ์สดด้วยกัน2ช่องทางเลยใครที่เข้ามารับชมไลฟ์สดแล้วนะก็กดทักทายกันเข้ามาได้นะคะวันนี้เองก็เป็นวันศุกร์เนาะศุกร์สิ้นเดือนศุกร์สุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วที่อุดรเนี่ยอุณหภูมิเมื่อวานอยู่ที่ประมาณ11องศาเท่านั้นนะเริ่มหนาวแล้วนะคะ เข้ามาแล้วกดทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะกดไลค์มาได้กด1มาได้เลยว่าเข้ามารับชมแล้วช่องทางไหนที่ได้ยินเสียงไม่ชัดนะคะเสียงติดขัดขัดก็แจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวแก้ไขให้ระหว่างนี้ก็ขอรอคนสักครู่หนึ่งนะมาหารถสวยๆไปขับช่วงปีใหม่กันนะคะคลิปนี้ไลฟ์นี้นะ เข้ามาแล้วแสดงตัวกันได้เลยนะคะ ในส่วนของไลฟ์สดวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อรถที่เราแบบว่ามีงบไม่เกิน 300,000 300,000 กว่า 300,000 กว่าเท่านั้นไม่เกิน 400,000 กันทุกคันเลยนะคะเรียกได้ว่าสดผ่อนได้หมดเลยแล้วก็ตอนเดียวก็มีโฟร์วิวก็มี4ประตูก็มีกระบะแคปก็มีเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเริ่มพาชมกันเลยไหมเข้ามากันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วก็ กดหนึ่งรัวๆกันเข้ามาได้นะคะจะได้รู้ว่าเข้ามารับชมกันแล้วเนาะ โอเคค่ะรถที่แบบที่ร้านเราไม่ได้มีรถแค่แบบงบ 300,000 นะงบต่ำ 300,000 เนี่ยก็มีกันเพียบเลยนะคะหลักแสนกว่า 200,000 กว่าราคาสบายๆที่ส่วนมากลูกค้าแบบตามหากันมากในรถงบประมาณนี้นะไม่เกิน 200,000 ที่ร้านเราก็มีเช่นเดียวกันแต่ไลฟ์นี้เองนะคะเลยขอเน้นไปที่แบบรถราคาแบบว่า 300,000 อัพก็จะได้แบบเป็นพวกปีใหม่หน่อยออปชั่นเยอะๆหน่อยนะคะโอเคเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวจะมืดช่วงนี้มืดไวมากเลยขอพาเริ่มพาชมรถสวยๆกันเลยนะคะในส่วนของรถคันแรกที่เล็กจะพามาชมนะก็จะเป็นคันด้านหลังเล็กนี่เลยหมิวริงต้องแบบ ไลฟ์ตรงนี้เท่านั้นนะคะซึ่งคันนี้เองก็เป็นกระบะที่หลายๆคนนะคะถามถึงกันเข้ามามากเลยและเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ซื้อไปใช้ไปเนี่ยราคาเขาไม่มีตกง่ายๆอย่างแน่นอนอยากรู้กันแล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นรถ Toyota Hilux Vigo Champ Prerunner นะคะ4ประตูเครื่อง 2.5 ตัว E เกียร์ธรรมดาปี 2015 ค่ะอย่างที่เห็นนะคะสติกเกอร์คันนี้ก็จะเลือกติดเป็นสติกเกอร์ลายคลาสสิกนะคะทั้งรอบคันเลยนะคะและด้านหลัง คันนี้ แม็กไลเนอร์เองยังไม่มีรอยเจาะรอยอะไรมานะคะ ก็ใครที่แบบชอบกระบะโล่งๆแบบนี้ก็มารับไปได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากให้หล่อขึ้นนิดนึง อยากให้ติด roll bar ให้ทางเราติดตั้งให้ฟรีเลย ตกแต่งให้แล้วครบจบเลยนะคะ ก็ภายในมาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะ รถ4ประตูต้อง ดูกันที่ภายในห้องโดยสารเลย ใครไม่มีหรอ คนละคันหรือเปล่า11อ๋อ นี่มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารเลยนะคะ ตัวคันนี้ตัวเบาะตัวคอนโซลด้านข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นหัวเกียร์เองนะ ได้มีการติดเป็น เบาะหนังนะคะ ลายด้ายแดงเท่มากๆเลย ก็เป็น เบาะที่เจ้าของเก่าเขาหุ้มมาให้ใหม่นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ หมุนง่าย power นะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะ ก็ ครบจบสวยมากนะคะ คันนี้นั่งกันได้สบายทั้งครอบครัว เพราะว่าเขาเป็นรถกระบะ4ประตูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในก็ได้ นี่ เลยนะคะ ด้านในก็นั่งสบายนะคะ ตัวเบาะกว้างขวาง แถมก็คันนี้เบาะหุ้มใหม่ เบาะใหม่มากๆเลย นี่นั่งกันได้ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ไปได้หมดเลยนะคะ นี่คันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะ เครื่อง 2.5 ราคาจะอยู่ที่ 358,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ดูรอบคันกันเลยนี่ คันนี้มาสีดำนะคะ ที่กระจังด้านหน้าเขาเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วเรียบร้อยในส่วนของด้านล่าง ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขับขี่ดีด้วย ราคาไม่ตกง่ายๆด้วยที่สำคัญเป็นรุ่นที่ยืนหนึ่งมากในเรื่องของการดูแลรักษาง่ายนะคะ คือซ่อมง่ายอะไหล่หาง่ายราคาถูกนั่นเอง แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจด้วยนะ ในส่วนของ Vigo Champ นะคะ ใครที่เป็นแบบว่าแฟนคลับของรุ่นนี้ต้องรู้ๆกันดีแน่นอนว่าเขาน่าเล่นมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่รถ 4 ประตูแบรนด์หลักกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกขอพาดูกันที่รถ 4 ประตูกันก่อนนะคะ ในส่วนของไลฟ์วันนี้ก็จะมีกันเพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูแคบนะคะ หรือว่าจะเป็นตอนเดียว 4 wheel ที่ร้านก็มีให้เลือกกัน 2 คันนะสำหรับตอนเดียว 4 wheel นะ แล้วก็ระหว่างนี้ ร้านอยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ เส้นบายพาสขาออกไปหนองคายนะคะ จุดสังเกตก็นี่เลยให้แอดมินแพนไปได้เลยนะคะ จะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทจิฟฟี่นะคะ ฝั่งขาออกหนองคายหาง่ายมากๆ เพราะว่าเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะถ้าสนใจยังไงหรือว่าต้องการสอบถามเส้นทางนะ ติดต่อสอบถามเรามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าแอปเขียวเองอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ขอแนะนำกันต่อในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็น All New Isuzu D-Max ค่ะ ตัวสูงเครื่อง 2.5 VGS Turbo ที่สุดของความประหยัดเลย แล้วเป็นเครื่องที่ยอดฮิตมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาปี 2012 นั่นเองค่ะ การตกแต่งแน่นเต็มระบบเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นตัวล้อคันนี้แปลกและแตกต่างจากคันอื่นแน่นอน เพราะเขามาพร้อมกับล้อแม็กเวลซิ่งได้ด้วยซิ่งได้ด้วยลุยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยล้อแม็กเวลใส่มาให้แบบรอบคันแบบเท่ๆเลยนะคะ ใครที่แบบหารถเอาไว้ไปเที่ยวช่วงปีใหม่กลับบ้านอะไรเงี้ยคันนี้ก็แนะนำนะ เพราะว่า นั่งได้ทั้งครอบครัวเลยเพราะเขาเป็นรถ4ประตู เดี๋ยวพาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของรถ4ประตูแบรนด์ Isuzu นะคะเขาก็จะมีความกว้างขวางนั่งสบาย ตัวเบาะได้เป็นเบาะดีไซน์ทรงสปอร์ตด้วยเท่มากๆ พวงมาลัย power ขับขี่ดีมาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา ลุยได้เต็มที่เลยค่ะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะอ้อมมาพร้อมกับเลขไมล์ที่อยู่แค่เพียง 130,000 กว่าๆนะคะ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากด้านหลังเราก็จะมีติดตั้ง roll bar ให้อย่างที่เห็นยังไม่ติดเนี่ยแค่อยู่แล้วนะคะ แต่พอติดเข้าไปนะ จะให้แบบว่า mood อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ให้ความเป็นรถสายลุยแบบเต็มระบบเลยนะคะ ในส่วนของราคาคันนี้จะอยู่ที่ 328,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่แอปเขียวแอดมินแปะให้แล้วนะคะ แอปดำอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแอปแดงอยู่ที่ด้านล่างนะแอปเขียวนะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ในระหว่างนี้ถ้าเล็กเดินผ่านรถคันไหนเห็นสวยๆสะดุดตาเนี่ยก็สามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงด้านหน้าจอนะ มาต่อกันที่รถกระบะแบรนด์รองที่ไม่เป็นสองรองใครกันบ้างค่ะ นี่ Mazda นะคะ ในส่วนของรถกระบะแบรนด์รองนะคะคันนี้เป็น Mazda BT 50 Pro High Laser ค่ะ Double Cab Double Cab นะคะ เครื่อง 2.2 เกียร์ออโต้นะ คันนี้เกียร์ออโต้หนึ่งเดียวในร้านด้วยที่สำคัญโปรไฟล์ดีมาก เพราะว่าเขาเป็นรถมือเดียวเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นปี 2019 ค่ะมาดูรอบคันกันเลยเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่แค่เพียง 70,000 กิโลเท่านั้นเองส่งผลทำให้สภาพโดยรวมนั้นใหม่กริบเลยนะคะนี่ใครที่ตามหารถระดับน้องๆป้ายแดงอยากได้เกียร์ออโต้ราคาสบายกระเป๋า คันนี้ราคาดีมากด้วยอยู่ที่ 338,000 บาท จ่ายเท่านี้จะได้อะไรบ้างมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของภายนอกเอง นี่จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานมาสด้าที่ แม็กเดิมๆนะ แต่เขาออกแบบมาให้เท่มากๆเลย มาดูกันที่ภายในกันบ้างค่ะ
All New 200,000กว่าบาท
All New 200,000 กว่าบาท ตอนนี้ยังไม่มีนะคะสำหรับ All New แต่ว่าถ้าเป็นรถ 200,000 กว่าบาทรุ่นอื่นมีเพียบเลยนะ พี่ๆสนใจถามเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ก็ power หมุนง่ายตามระบบเลยเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 ภายในใหม่มากๆค่ะนี่เบาะเขานะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะ เบาะหนัง ที่แบบ ยังสมบูรณ์อยู่เลยไม่มีร่องรอยแบบฉีกขาดอะไรใด ๆ เลยนะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ขับขี่กันสะดวกสบายนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็สามารถขับได้นะแล้วก็ด้านหลังคันนี้ไม่ใช่สีดำนะคะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลที่แบบเวลาที่มืดๆนะ สีก็จะเข้มประมาณนี้เลย แต่ว่าถ้าโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยคือสีจะอ่อนลงมา เล่นสีสวยมากไม่มีเบื่อแน่นอนนะคะ ก็ด้านหลังก็จะมีแถม roll bar ให้ด้วย โอ้โห ครบจบหมดแล้วทั้งไมล์ ไมล์ก็วิ่งน้อย ราคาก็ดีๆ เพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้น คันนี้ด้านหน้าได้ไปชม minor change นะคะ ก็คือได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมโค้งๆแบบนี้เขายาวมาถึงด้านในของไฟตารถเลยนะคะ ก็พร้อมใช้งานมากๆ ใครที่เล็งคันนี้ไว้อยู่สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบช่วงนี้มีโปรดีๆไหมบอกเลยว่ามีแน่นอนถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของถ้าสนใจซื้อสดที่ร้านเรานะคะ ก็คือจะไม่มีบวก VAT เพิ่มเติมไม่บวกค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ ฟรีกันทุกค่าดำเนินการเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอแบบแนะนำรถ แบรนด์โตโยต้ากันบ้างบอกเลยว่า 4 ประตูแบรนด์โตโยต้าตอนนี้ที่ร้านมีให้เลือกกันเพียบเลย มีวีโก้แชมป์สีดำที่เล็กพาชมกันที่คันแรก แล้วก็จะมีวีโก้ Prerunner ธรรมดามีอยู่ 2 คันนะคะ ในส่วนของคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 เดี๋ยวเล็กขอแนะนำกันเลย คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Prerunner 2.5 V Turbo ด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นปี 2010 มาสีเทาสวยๆ รอบคันเลยนะ ใครที่เป็นแฟนคลับของรถโตโยต้ามาที่ร้านเราเล็กบอกเลยว่าช่วงนี้ได้รถกลับบ้านไม่ว่าคันใดก็คันนึงแน่นอน เพราะว่าแต่ละคันเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คันนี้ก็มาเป็นสีเทานะ เทาอ่อนๆ เล่นแสงสวยเหมือนกัน ด้านหลังตกแต่งให้แน่นอนในส่วนมากใน รถในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีแถม roll bar เหล็กให้ด้วย แต่งให้แล้วครบจบนะ ภายในเปิดดูได้ไหมเอาเปิดดูได้ค่ะนี่ ภายในก็กว้างขวางอ๋อภายในคันนี้จะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีจะแตกต่างจากเพื่อนเลย จะให้ความรู้สึกที่แบบเป็นห้องโดยสารที่กว้างขวางมากๆพี่สงกรานต์สวัสดีค่ะ สนใจคันไหนทำได้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าเบาะเดิมโรงงานของเขาเลย นั่งกันได้สะดวกสบายเลยค่ะพวงมาลัย power นะ เครื่องเล่นตรงกลางเป็นจอระบบสัมผัสแล้วเรียบร้อย เปิดเชื่อมต่อบลูทูธเปิดฟังเพลงได้แล้วนะคะพี่โอเค ค่ะ ในส่วนของราคาแจ้งไหมอ๋อไปดูด้านหลังกันก่อนนี่ ด้านหลังก็กว้างขวางนะ นั่งกันได้สบายๆนะคะนี่ แบบว่าสีน้ำตาลคุมโทนสีน้ำตาลดูแบบหรูหรามากๆไฮโซมากเลย ราคาน่ารักนะคะอยู่ที่ 228,000 บาทเท่านั้น อ๋อ ต้องขออภัยนะคะ 288,000 บาทนะคะ แจ้งราคาผิดคันนี้ 288 ราคาคุยกันได้นะคะ ก็ใครที่สนใจก็มีเครื่อง 3,000 อีก 1 คัน เดี๋ยวพาไปดู เราเดินค่ะเมื่อกี้เราเดินค่ะ วีโก้จะมีเครื่อง 205 แล้วก็เครื่อง 3,000 คันนี้นะคะ ในส่วนของคันนี้เครื่อง 3,000 เป็น Toyota Hilux Vigo ค่ะ Prerunner นะคะ Double Cab เครื่อง 3,000 ตัว E เกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นปี 2009 สีน้ำตาลแบบว่าสีนี้ยอดนิยมมากนะสำหรับรถวีโก้นะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆ ด้านรอบคันเองนะคะ ก็แต่งให้สวยๆเลยนะคะ รถยกสูงแบรนด์โตโยต้านะคะ จาก ถ้าสังเกตจากด้านข้างก็จะเห็นคิ้วโป่งล้อเขาจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเตี้ยคิ้วโป่งล้อจะไม่โป่งออกมาขนาดนี้นะคะ ด้านหลังก็ แม็กไลเนอร์อะไรยังไงก็อยู่ในสภาพที่ครบจบสมบูรณ์ ตัวความกว้างของตัวกระบะก็สามารถขนของได้ด้วยคันนี้สี่ประตูเป็นรถครอบครัวก็ได้จะเอาไว้ใช้ขนของก็ดีนะคะ ตัว E ด้วย นี่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีนะ แรงเหลือๆเลยนะคะ
อีซูซุสี่ประตูออโต้มีไหม
อีซูซุ4ประตูออโต้ยังไม่มีค่ะสำหรับออโต้ที่ร้านเราจะมีเป็นแค่มาสด้าที่เล็กแนะนำไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอีซูซุ4ประตูตอนนี้จะมีเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าสนใจก็ถามเข้ามาได้เดี๋ยวเล็กพาเดินไปดู ในส่วนของภายในก็พร้อมใช้งานนะคะ กระจกรอบคันเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย กระจกมองข้างเองปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะพวงมาลัย power หมุนแล้วก็ควบคุมง่ายนะคะถ้าใครที่แบบสนใจ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของการออกรถการผ่อนต่างๆนะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักมาบ้านเขียวได้เลย เดี๋ยวจะให้น้องแอดมินตอบนะ ในส่วนของคันนี้ราคาน่ารักมาก 200,000 กลางๆเท่านั้น ราคาอยู่ที่ 250,000 กับอีก 8,000 บาทนะคะ ราคาดีมากเลย ได้เป็นเจ้าของรถ Toyota Vigo ที่อย่างที่บอกนะคะ รุ่นนี้ก็คือแบบดูแลง่าย ไม่ค่อยมีแบบปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรใด ๆ เลย ค่าซ่อมบำรุงรักษาอะไรเงี้ยก็สบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะ ไปต่อกันอีกคันนึงกันดีกว่า ขออนุญาตเก็บกุญแจก่อนนะคะ ออโต้จะมีเป็นคันนี้นะคะพี่ๆมาสด้า ราคาดีด้วย 338 ถ้าใครที่หารถออโต้อยู่เนาะ แต่ว่าถ้าอีซูซุตอนนี้ที่ร้านจะ4ประตูนะ จะมีเป็นเกียร์ จะมีเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ต่อกันที่รถแบบหลัก 200,000 กันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger Open Cab ค่ะ High Rider นะ ตัว XLT 2.2 เกียร์ธรรมดาปี 2012 นะคะ เรียกได้ว่าราคาดีมากเลยอยู่ที่หลัก 200,000 ต้นๆ เท่านั้น เพราะว่าเขาสนนราคาอยู่ที่ 238,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นสีฟ้าสดใสเลยนะ คันนี้โดดเด่นแน่นอน ขับไปตามถนนนะ เรียกได้ว่าสังเกตเห็นกันตั้งแต่ไกลเลยนะคะ การตกแต่งแน่นมากด้านหลังก็จะมีข้อไฟท้ายมาให้ ข้อไฟหน้ามีไหมเอ่ย ข้อไฟหน้ายังไม่มีนะคะ มีเฉพาะข้อไฟท้ายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าคันนี้เขาจะมาเด่นกันที่แบบภายในห้องโดยสาร นี่เพราะว่าห้องโดยสารเขาเป็นแคปเปิดได้นะ ที่ตัวเบาะนะเขาจะเป็นแบบสีสันสดใสมาก นี่เป็นเบาะที่เจ้าของเก่าหุ้มมาให้แบบใหม่ ๆ เลย สีส้มดำสดใสเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นอยู่ที่ 90,000 กว่าๆเท่านั้นเอง มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เลือกขับขี่กันได้แบบมันๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะสนนราคาอยู่ที่ 238,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ สวยเลยคันนี้ทั้งภายนอกและภายในนะล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ ขับขี่ดีแน่นอน แล้วก็ด้านหลังของรถกระบะส่วนใหญ่ที่ร้านเราตอนนี้แถม roll bar ให้ทุกคันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบแบบแต่งเยอะใส่ roll bar อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ใส่ roll bar ก็สามารถแจ้งไม่ใส่ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นส่วนลดได้นะคะ โอ้โห โปรที่ร้านเราเยอะมากๆ ดีมากๆ ซื้อสดไม่บวก VAT ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างด้วยนะคะ รอช้าไม่ได้แล้วนะ โปรดีๆแบบนี้นะ ต่อมาที่คันนึงดีกว่ารถ Mazda คันนี้เป็น Mazda BT 50 Freestyle Cab 2.2 High Racer ค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด แต่มาปี 2013 นะคะ การตกแต่งดีมากๆเลย คันนี้แต่งให้แน่นมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วโปงล้อเขาก็มีให้แล้วนะ แล้วก็สติกเกอร์ซ้ายขวาของตัวรถติดให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ มือเปิดประตูรอบคันเป็นแบบโครเมียมแข็งแรงและทนทาน และที่สำคัญคันนี้เขาเป็นกระบะ แคปเปิดได้นะคะ ความกว้างของตัวกระบะด้านหลังเองก็จะมีแบบพื้นที่กว้างเพิ่มขึ้นมานะคะ เก็บของได้เยอะเพิ่มขึ้นมาแน่นอน แถมภายในนะยังนั่งได้สะดวกสบายนะ ใกล้ๆกันกับรถ4ประตูเลยเพราะว่าตัวแคปด้านหลังเนี่ยเปิดออกมาได้แบบกว้างขวาง 90 องศาเลยค่ะนี่ ภายในใหม่ด้วยนะคะคันนี้ ตัวเบาะเอยตัวคอนโซลเอยต่างๆ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ คอนโซลต่างๆ ไม่มีรอยเจาะรอยอะไรใดๆเลยนะคะ ใหม่มากๆเลยพวงมาลัย power แล้วก็ในส่วนของ รถกระบะมาสด้านะคะเขาจะมีช่อง power outlet มาให้เพียบเลยด้านหน้าจะมี 2 ช่อง ตรงกลางมี 1 ด้านหน้ามี 1 ด้านหลังอีก 1 นะคะ นั่งกันได้สะดวกสบายขึ้นลงกันได้ง่าย ราคาน่ารักน่ารักลงมาเลยคันนี้อยู่ที่ 220,000กับอีก 8,000 บาทเท่านั้น ดีมากนะคะ 228 ถ้าซื้อสดกับเรานะคะ ราคาเรียกได้ว่าพูดคุยกันได้ทุกคันเลยนะคะ ต่อกันที่รถ4ประตูคันแบบว่าสุดท้ายของไลฟ์นี้ดีกว่า แต่ว่ายังเหลือแบบตอนเดียวยังเหลือแคปอีกนะคะ ใครที่หารถตอนเดียวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะเป็น Ford Ranger นะคะ Double Cab High Rider XLT 2.2 เกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นปี 2013 นะคะ เป็น Ford Ranger ตัว XLT นะปี 2013 ในส่วนของตัว XLT นะเขาก็จะมีรูปโฉมด้านหน้ามาประมาณนี้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นแบบดีไซน์ 3 ชั้นโครเมียม แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวกับไฟหน้ามาให้อยู่ในโคมเดียวกันเลยด้านล่างเองก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เราเรียบร้อยนะคะ พร้อมลุยกับเราในทุกสภาพอากาศเลยนะคะ และคันนี้เป็นสีเทานะไม่ใช่สีดำ สีเทานะคะที่ก็มีการติดสติกเกอร์ตกแต่งมาให้แบบเรียบๆแต่โอ้โห ดูมีอะไรดูมีความเป็นรถสายลุยเพิ่มขึ้นมามากนะคะ ติดเป็นสติกเกอร์สีเทาคาดเลยตัวล้อได้เป็นล้อแม็กลายเลนโซด้วย รัดมาพร้อมกับยาง all terrain ด้วยนะคะ ก็ ด้านหลังเราจะมีแถมติดแม็ก liner ให้แล้วก็จะมีติด roll bar หลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดเบิกแม็ก liner ใหม่ๆ ติดให้เลยนะคะต่อกันที่ภายในห้องโดยสารกันดีกว่า ในส่วนของภายในห้องโดยสารนี้เลย เข้าไปดูเลย กว้างขวางแถมยังแบบว่าดูหรูหรามีสไตล์ตามสไตล์รถ Ford Ranger เลยนะคะพวงมาลัยได้เป็นแบบ power เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 200,000 ต้นๆนะคะ ถ้าเมื่อเทียบกันกับปีรถก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดาอยู่ ด้านหลังก็นั่งสบายนะคะ รถ Ford ต้อง รถสี่ประตูต้องดูกันแบบรอบคันเลย เพราะว่าข้อดีของเขาอีกหนึ่งข้อก็คือภายในห้องโดยสารนั่นเองนะคะ ก็จะนั่งได้ทั้งครอบครัวไปได้ทั้งครอบครัว นั่งแล้วแบบไม่อึดอัดนะคะ แนะนำเป็นสี่ประตูเลย ในส่วนของราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่โอ้โห ราคาขัดกันกับตัวรถมาก เพราะว่าราคาเขาอยู่ที่ 258,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 200,000 กลางๆ ได้สี่ประตูแบบเท่ๆแบบนี้ขับได้บอกไว้ว่าหายากมากนะ ถ้าใครที่กำลังเลงคันนี้อยู่รีบติดต่อหาเราได้เลยนะคะ เพราะว่าสี่ประตูฟอร์ดเหลือแค่คันสุดท้ายเท่านั้น คันนี้คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เพราะว่าต้นเดือนก็ไปแล้ว1คันนะคะ ต่อกันที่อีกคันนึงดีกว่าเป็นกระบะแคปเปิดได้ แต่ว่าคันนี้เขาจะมีข้อดีในเรื่องของที่เขาเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลย ตัวท็อปสุดในรุ่นนี้เลยนะคะ ก็จะให้ออปชันมาค่อนข้างเพียบเลยคันนี้เป็น Mitsubishi Triton ค่ะ Mega Cab นะคะGLS Limited Plus นะคะ เครื่อง 2.4 เกียร์ธรรมดาปี 2018 นะคะ ต้องขออภัยสคริปต์แบตหมด <laughs> สำหรับคันนี้ก็ในส่วนของมือเปิดประตูนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ Smart Entry เวลาที่เราจะล็อกประตูหรือว่าปลดล็อกประตู โอ้โห ไม่ต้องแบบหากุญแจอะไรให้ยุ่งยากเลย เพราะว่ากดตรงปุ่มล็อกประตูอันนี้ก็สามารถเปิดปลดล็อกได้แล้วเรียบร้อยเพียงแค่มีกุญแจไว้ใกล้เราเท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังจากโรงงานกันชนท้ายแบบ built-in แล้วเรียบร้อยเลขทะเบียน 2790 นะ สวยๆเลยนะคะนี่เลย แบตหมด อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เปิดได้ไหม
แบตเตอรี่ ไม่ต้อง
อ๋อ โอเค เอ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เขามาดูถ้าใครที่อยากดูภายในของรถคันนี้นะ ก็สามารถทักแอปเขียวมาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเอาแบตออก มันยังสตาร์ทไม่ได้นะ ไม่เป็นไร บอกเลยว่าภายในก็จะมีเป็นแบบ ปุ่ม push start มาแล้วไม่ต้องไขกุญแจให้มันยุ่งยากเลยแอร์ออโต้ด้วยภายในใหม่มากๆเลยเราที่สำคัญเป็นกระบะ Open Cab เปิดออกมาได้กว้างขวางแบบนี้เลย ราคาดีมากที่ 280,000 แล้วก็อีก 8,000 บาทก็ได้เป็นเจ้าของรถตัวท็อปสุดในรุ่นไปครอบครอง พูดถึงรถตอนเดียวที่ร้านเราไม่น้อยหน้าเลยมีให้เลือกกันเพียบเลยค่ะ แค่มินแผนไปได้เลย นี่มีให้เลือกเพียบเลยแต่ว่า มีแบบทั้งแบบรถ ตอนเดียวธรรมดา ตอนเดียวเสริมแหนบเพลาลอย หรือว่าจะเป็นตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 wheel เราก็มีให้เลือกกัน 2 คันด้วยกันค่ะ อาทิเช่นคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel ที่มีการตกแต่งให้แบบแน่นๆเลยนะคะ พร้อมลุยกันทุกเส้นทางแน่นอนนะคันนี้ ตัวกระบะกว้างขวาง ขนของได้เยอะเข้าไร่เข้าสวนอะไรเงี้ย ขนพืชผักเอ่ยพืชผลไม้อะไรเงี้ยเต็มได้คันรถแน่นอน แล้วก็ลุยเข้าสวนได้นะ เพราะว่าคันนี้เขาเป็น 4 wheel แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงตัวกันชนท้ายก็จะเป็นแบบเหล็กนะคะ ทั้งคู่เลยนะ มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ รถตอนเดียวถือว่าครบครันเลยไม่ว่าจะเป็น กระจกมองข้างซ้ายขวาขึ้นลงได้ง่ายแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์2หัวอยู่นะคะ แต่บอกเลยว่าใช้ง่ายนะแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยเสียง่าย เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ราคาดีมาก 358,000 บาท บอกเลยว่าตอนเดียว 4 wheel นะ หายากมากๆ แต่ว่าที่ร้านเราตอนนี้มีจำหน่ายกันอยู่ 2 คันด้วยกัน อีกคันหนึ่งคันสุดท้ายไฮไลท์เลยนะคะ คันนี้เป็น All New Isuzu นะคะ D-Max เครื่อง 2.5 เนาะแล้วก็ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 350,000 กับอีก 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานง่ายๆ ในส่วนของภายในของคันนี้เขาก็จะแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแมนนวลนี่เหมาะกับแบบทรายมาพร้อมกับระบบเกียร์ 4 wheel แบบหมุนแบบนี้นะคะ ก็เลือกหมุนปรับการใช้งานได้ตามใจชอบเลยคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะคะ เบาะหน้าซ้ายขวายังใหม่กริบอยู่เลย น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของคันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 358,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดทุกรูปแบบเลยนะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจรถคันไหนในไลฟ์นี้นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ในช่องทางแอปเขียวนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ต้องการติดต่อด่วนโทรด่วนหาเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรในส่วนของแอปดำจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แอปแดงจะอยู่ที่ด้านใต้คลิปเท่านั้นเองนะคะ ก็ยังไงไลฟ์นี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แบบรวดเร็วเพราะว่ามืดไวเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ก็เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า เดือนหน้าเล็กขอบอกก่อนว่าขอแอบบอกก่อนว่าอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษที่สุดในรอบปีมาฝากด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็รอเจอกันในไลฟ์หน้าอาทิตย์หน้าได้เลยค่ะ